อันนี้คือขนมไข่เหี้ยนะคะ ที่สมัยก่อนคนเราเนาะตั้งแต่ถ้าเกิดยุคคนแก่ๆนี่จะรู้จักกันเยอะ แต่ว่าสมัยนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อมาแล้วเรียกให้ซอฟต์ลงนะคะ ว่าชื่อขนมไข่หงส์ไข่หงส์สามลูกสิบค่ะ สนใจสามารถสั่งได้นะคะ ออกงานรับออกงานอีเวนต์จัดเบรกค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าพึ่งตัวเองสั่งได้ค่ะสั่งได้ที่ไหนล่ะคะอ้าวเบอร์โทรเบอร์อะไรเอ่ยอ่า เบอร์โทร
เบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวศูนย์หกสองค่ะ ศูนย์เก้าห้าหนึ่งหกห้าหกค่ะ
อีกครั้งค่ะท่านผู้ชมจดไม่ทัน
ศูนย์หกสองนะคะ ศูนย์เก้าห้าหนึ่งหกห้าหกค่ะฝากด้วยนะคะ
อ่าเอ๊ ขนมขนมไข่หงส์ตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงคะอธิบายสั้นๆคิวยาว
ค่ะ ไข่หงส์นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณนะคะ สูตรชาววังกรอบนอกนุ่มในค่ะ จะไส้ตัวเคลือบน้ำตาลนี้จะเป็นไส้ถั่วเหลืองรสเค็มนะคะ จะผสมพริกไทย ส่วนตัวนี้นะคะ หรือว่างาทอดนะคะ จะเป็นไส้ถั่วเหลืองรสหวานค่ะ
มีเป็น layer ข้างหลัง
ค่ะ อันนี้จะใส่งานะคะ ทอดจะมีกลิ่นหอมของงาอยู่ แล้วก็ได้วิตามินจากตัวงาด้วยนะคะ มีประโยชน์มากๆเลย ขอบคุณค่ะ